สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ ฟิลครับ
แต้มค่ะ และนี่คือช่อง
feelingtam One Day Trip สงกรานต์พัทยา
นี่บอกว่าไม่เล่นปีนี้
ทำไมเปียกอยู่คนเดียวเนี่ย
happy ได้เจอน้องอีกครั้งหนึ่ง แต่ปีนี้สนุกนะชอบที่โยบันเดย์มากชอบแบบชอบมาก
เช้าที่นี่คือแบบ number one ยิ่งกว่าบุฟเฟ่ต์อะ
ความพักเรามันแบบสบายทุกครั้งไม่ว่าจะแบบ เทศกาลหรือไม่เทศกาลคือดีปีที่3ของช่องเราแล้ว ซึ่งไม่ได้ลงคลิปเลยแล้วก็มาลงอีกทีวันนี้
มีจะบอกทุกคนว่ามีทุกเทศกาล ปีใหม่อะไรมีหมด ไม่รู้ว่าจะดูเมื่อไหร่นะทุกคน
ใช่ วันนี้เราพักกันที่
MK ไม่ใช่ LK Emerald Beach
พัทยานั่นเองใช่ก็
ใช่ คือ LK มันจะมีหลายที่นะ
เหรอ
ใช่ 3-4 ที่อ่ะ แต่อันเนี้ยคือติดทะเล
อ๋อ ใช่ก็คือเราเลือกจองที่พักที่ติดทะเลแล้วก็เดินทางไปเล่นสงกรานต์ได้สะดวกก็คือจะอยู่ตรงแถวแถวตรงข้ามกับ
เล่นน้ำสะดวก
Terminal 21 เนาะ
ใกล้เลียบหาดคือปกติเราจะเล่นแถวแถวทางเลียบหาด
ใช่
เพราะว่าคน
ใช่แล้วก็
มันเดินเล่นได้รถ
อืม
มันไม่ติด
ใช่
มีใครคุยกับคนดูแบบนี้ปะ
ไม่มีหรอก
ง่วงนอนสุดๆเลย
เออนอนแค่3 ชั่วโมง
นอน3 ชั่วโมงมา2 วันแล้วเนี่ย
ก็คือ ทำงานหนักทุกวันเพื่อมาเล่นสงกรานต์วันนี้
ใช่
ใช่ ก็คือติดใจอะพัทยาสนุกจริงๆนะทุกคนถ้าใครมีโอกาสมาก็คือมาได้เลยวันไหลพัทยา
ใช่
อืม
ชุดก็คือพร้อมเล่นนะไม่ได้พร้อมนอน
<laughs> วันนี้เรามาตีมแบบ
นะ
ไทยไทย
งามอย่างไทย
งามอย่างไทย
ใช่
นั่นแหละทุกคน
อุดหนุน สินค้า local นะครับ
ใช่ค่ะ
โชว์ชุดตอนนี้คนดูไม่เชื่อ เฮ้บางแสน ถ้าอยากมีแฟนสมหวังแน่นอน โอ้ย
คนดูบอกว่าได้อะไรจากสิ่งนี้โอเคนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆห้องพักแล้วก็รอบๆโรงแรมก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำกันนะคะโอเคไปดูกันเลย ค่ะนี่ก็คือบรรยากาศห้องแล้วก็บรรยากาศของโรงแรม Lk Emerald Beach พัทยานะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนอนพักผ่อนสักประมาณ 1 ชั่วโมงมั้ง ตอนนี้ประมาณเป็นเวลาบ่ายสองเดี๋ยวเราจะเล่นประมาณช่วงเย็นๆประมาณ3 โมงครึ่งหรือ4 โมง เพราะว่าไม่ร้อนมาก ตัดภาพไปดูบรรยากาศได้เลยนะทุกคน
พร้อมลุยแล้วทุกคน ไปลุยกัน
นี่กำลังจะไปไหนครับ
กันน้ำได้ 100%ไหม
ไปเล่นน้ำสงกรานต์
โดนบังคับหรือเปล่าครับ ฮะ
พ่อบังคับไม่ไปเป็นเพื่อน
วันนี้จะมาเล่นสงกรานต์แบบไม่ตัวไม่เปียกกัน
ตัวพี่แม่ง
นาสิพันยา
Hast du denn ein Handy?
วตลีชิบาบา
นี่ตอนนี้เริ่มแล้วทุกคน ว้าวโอ้ยเมื่อกี้ยังไม่มีคนเลยอะ
เฮ้ยติดแล้วอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างาน
Terminal 21
Terminal 21 คนที่บอกว่าไม่เล่นปีนี้
ทำไมเปียกอยู่คนเดียวเนี่ย
นี่มัน ฝนตกเหรอ
เฮ้ยเครื่องสำอางดีนะเนี่ยไม่หลุดเลย
ไม่เหรอ
เออ
เข้าได้ เอา
กันน้ำแม้จะโดนยิงใช้ที่ปัดแก้มของอะไรครับ ไม่มีใช่ไหม อันนี้แก้มแดงธรรมชาติ
ตบหน้า
ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นเตรียมตัวล่าน้องแต้มเดี๋ยวเขาขอเพิ่มน้ำใส่ปืนก่อน นี่คือ จุดเริ่มต้นคือเราต้องมาทำให้ตัวเปียกก่อน
เขาเรียกว่าถ้าเกิดเราโดนน้ำเย็นของคนอื่นจะได้ไม่หนาว
ไม่ลอกเลย
เพราะเราใช้
เมคอัพของ ไม่มีอะไรเข้าเลย
อัพวันนี้คือสุดปังมากทุกคน สปอนเข้าได้นะคะรองพื้นศรีจันทร์แก้มสัจิปากดาลีนี่
แม่ปรับปืน
เข้าได้ค่ะ
บอกว่ายืนสู้นะแม่บอกทนไม่ได้แล้ว แม่บอกปล่อยโดนยิงมานานแล้ว500พอเห็นโดรนโผล่มาตัวเดียว
ไม่รู้จะบรรยายอะไรเพราะว่าเปียกตลอดทาง
เราต้องพาดูบรรยากาศวะ
ใช่เดี๋ยวตอนนี้ก็คือเราจะ ให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ
โอ้อุ่นมากเลยอ่ะ
จำพี่ได้เปล่า
ที่ป้ายปีที่แล้วแล้วนะ
จำพี่ได้เปล่า
โตเป็นหนุ่ม
เออ เป็นน้องทำไร
น้องกระโดดถอยหน้าเลย เอาอีกทีครับที เอาเลยเอาเลยเอาเลย โตเป็นหนุ่มแล้ว
แล้วอ่ะแล้วก็เล่นอยู่ที่เดิมเนี่ย แล้วก็โดนแปะแบบแป้งตรงที่เดียว happy อ่ะ
ฮะ
happy ได้เจอน้องอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็มาพัก
ไก่
กายเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ Hard Rock อีกไกลปะ
ไก่
โอเคเดี๋ยวไปเจอภาพบรรยากาศบน Hard Rock นะคะแต่ปีนี้ดูคนน้อยๆเนาะ ไม่แน่นเหมือนปีอื่นแต่ว่าเราเจอน้องคนเดิมด้วยนะ เดี๋ยวขึ้นคลิปปีแล้ว
ใช่ไหมจำหน้าน้องได้ไหม
ไปลุยกันต่อทุกคน เราก็มาถึง Hard Rock Cafe แล้ว
และนี่คือสิ่งยืนยันว่าถึงแล้ว
โอ๊ยหัวสั่น
จริงเหรอ
อร่อยมากน้ำจิ้มนัวมาก มันก็จะไม่มีอะไรอร่อยกว่านี้เท่ากับการเล่นน้ำเสร็จแล้วมานั่งกินปิ้ง ปีที่แล้วกินอะไรนะ
เนื้อย่าง เอาคลิปเก่ามาเล่นได้ไหมเนี่ย
จิ้มปากมันเลย
ไม่เล่นยังไม่กลับยังไม่ได้กลับห้องเลยคนไม่เล่น
โอ้ย
โดนลากมาจนถึงพัทยากลาง
และตอนนี้เราจะเดินไปทางมารีน่านะคะซึ่งปีนี้ มารีน่าไม่ไปไม่ได้
ทำไม
เพราะว่า เป็นที่ safe zone ของเรา
เดินไม่ไหวแล้วครับเลยดักก้นสองแถวขึ้นมา
ไปสองแถวกันมาพัทยาต้องนั่งสองแถว
มารีน่าแล้ว
และตอนนี้คอนเสิร์ตก็จบแล้วแล้วรีบออกมาเรารวดเร็ว
ตอนนี้เราก็เดินมาถึง Terminal แล้วนะครับทุกคน สถานการณ์เริ่มสงบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปวนไปที่เลียบหาดอีกรอบนึงแล้วก็วนไปที่เซ็นทรัลแล้วก็กลับมาที่เดิมอีกรอบนะครับ
ทำไมปีนี้มันปวดขายังไงก็ไม่รู้อ่ะ
มันแก่แล้ว
ไม่ มันแก่
แก่แล้วนะทุกคน
แก่แล้ว
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
ไม่ไหวแล้วดูสภาพดิ ผมเรียกแรก
และตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเตรียมกลับห้องกันแล้วเนาะ
แต่ปีนี้สนุกนะ แต่ว่าคนน้อยกว่าปีก่อนๆป่ะ
นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม แต่ชอบพี่วาบอยดีเจมากชอบแบบชอบมาก
ร้องได้ทุกเพลง
เออเพราะว่าร้องได้ทุกเพลงเลย
น่ารักก็ขึ้นตรงเวลามากเลยเนาะ
ใช่
ไม่มีเลทเลยอะเป็นนักศิลปินที่แบบ
ขณะที่เขาไม่สบายนะ
จริง
สุดยอด เดี๋ยวเรา
เราไปไหนต่อ
กลับห้องก่อน
โอเค
เดี๋ยวโทรหา
นึกว่าจะเดินกลับแล้ว ในที่สุดเราก็ มีรถมารับแล้วทุกคน
พี่ฟิวก็กะเวลารถมาแบบพอดีเป๊ะเลยนะ
ไปทุกอย่างอะเวลา UrboyTJ ขึ้น
เออ สุดยอด
สองแถวมาปุ๊บถึงปุ๊บลงปั๊บ
ไม่เหี่ยว
น่าก็เหี่ยว เราก็มาถึงโรงแรมโดยสวัสดิภาพ เราก็มาเจอกับเจ้าของโรงแรมครับ
ถ้าน้องคน เกือบโดนกันแล้ว
และเราก็ถึงโรงแรมโดย
อ่ะ
สวัสดีทวีสุข
ใช่ ไม่ไหวอะสภาพแต่หน้าอย่างเป๊ะวะ
เป๊ะอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าใช้แก้มซาซิ
เป๊ะเป๊ะ
อะไรอะ
เป๊ะไง
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 8:38 สวัสดีตอนเช้าค่ะ
แว่นตาเขาหายไปไหน
อยู่ที่แม่ปะ
อยู่ที่เขาไปเอามาแล้ว
สวัสดีตอนเช้าคนที่เบี้ยวไปกินข้าวตอนกลางคืน
ตั้งแต่ไม่ยอมตื่นอ่ะ
ตัวเองนั่นแหละ
เขาตื่นมาแล้ว หนูไม่ยอมตื่นตั้งแต่ไม่ยอมตื่น
ตื่นเถอะ
กลับมาตั้งแต่หลับเลย
จริง
ตั้งตี 3เลยออกไปกินป่ะ
อุ้ยเป็นอะไร
ปวดขา
ต้องขาแตกเลย
ปวดหลังอะ ปวดหมดเลย ไปกินข้าวกัน
ตั้งแต่ 4 ทุ่ม
ตอนนี้เราอยู่กันในห้องอาหารนะคะ โอ้ยทำไมหน้าบวมอย่างเงี้ย ที่แล้วเขาว่าเขาอ้วนเขารู้จักลูก
ใช่ เป็นข้าวว่อง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาหารที่นี่นะคะ เช้าที่นี่คือแบบ number one ยิ่งกว่าบุฟเฟ่อะ
อืม บุฟเฟ่
กินไม่เคยครบ
อาหารไทยไม่ได้กินค่ะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กิน
กับข้าวกับข้าวอร่อยด้วยนะแม่หนูตัก
นอน
ก็คือ จอดตั้งแต่ซูชิแล้ว รู้สึก
พานาคอตต้าก็อร่อย
เหรอ ขอชิมหน่อย
นี่ หมดเลยพานาคอตต้าเขาหมดเลย
นุ่มอ่ะ
คำสุดท้ายแล้วหมดแล้วด้วย
เพราะพวกกินไม่หมดนี่ อร่อยมาก แนะนำที่นี่ทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ ลงมาเล่นน้ำเล่นสระว่ายน้ำกับไปทะเล นั่นเอง ว้าว โรงแรมที่เราพักนะคะ ก็จะอยู่ติดกับ ทะเลเลย เดินลงมาเห็นทะเลได้เลย แต่ชอบที่นี่มากจริงๆนะทุกคน มาพักแล้วมันแบบสบายทุกครั้งไม่ว่าจะแบบ เทศกาลหรือไม่เทศกาลคือดี พี่ฟิวจะไป ว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำนะ ซึ่งน้องแต้มไม่ได้ว่าย ลืมเอาชุดมาทุกคน เดี๋ยวจะ ไปเก็บเป็นกัดให้ทุกคนดูนะคะ
ไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องกันแล้วนะทุกคน แล้วก็ให้น้องแต้มนอนอยู่ตรงนี้จนถึงเย็นนะครับ หลับจริงจังมาก
ก็คือไหลพัทยาปีนี้สนุกมาก
วันนี้
สนุกเหมือนเดิม สนุกทุกปีจริงๆ มาเจอที่พักที่แบบดีตลอด
ดีทุกอย่าง และวันนี้เราก็อาจจะปิดคลิปลงที่นี่อย่าลืมเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย มือบ๊ายบายค่ะทุกคน